สวัสดีค่ะทุกๆคน เจอกันอีกแล้วค่ะกับน้องกุ๊กไก่นะคะเดี๋ยวเพิ่มแสงก่อนน้องกุ๊กไก่มิ้วใหญ่ไม่มียานนะคะพูดเลยสิทุกคนล้วนๆนะคะ วันนี้น้องกุ๊กไก่จะมาสอนทอดปลายังไงให้ไหม้นะคะ พูดเลยนะคะถ้าคนไม่เป็น professional หรือไม่ใช่มืออาชีพจะทอดปลาไม่ไหม้นะคะ ทอดปลาไหม้ไม่เป็นนะคะเดี๋ยวกุ๊กไก่จะสอนนะคะ ทอดอย่างไรให้ไหม้นะจ๊ะ อันดับแรก ตั้งน้ำมันก่อนนะคะให้น้ำมัน first ก่อนนะคะคือน้ำมันเดือดนะคะ ตอนนี้มันเดือดแล้วล่ะแต่ว่าจะเบาไฟแล้ว ทิ้งปลานอนตายในกระทะเลยจ้ะ เห็นไหม ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะคะไม่ต้องไป แบบ แคร์เวอร์นะคะไม่ต้องไปสนนะคะ ไม่ต้องสนโลกนะคะ โอเคในระหว่างที่รอกุ๊กไก่ก็จะทำตำอีกแล้วค่ะ <laughs> คนชอบตำนะคะมีปัญหาไหมคะ ตำถั่ว วันนี้กุ๊กไก่จะตำถั่วให้ทุกๆคนทานนะคะ เสียงดังนิดนึงนะคะใช้ตัวดูดวันนี้ ใส่พริกเข้าไป1กระสอบนะคะ แล้วก็ตำค่ะ ละเอียดหรือหยาบก็แล้วแต่เราชอบนะคะ หูแค่ จบจ้ะ จากนั้นก็ถั่วค่ะ หักเลยจ้ะไม่ต้องปาดมันไม่อร่อย เพื่อความรวดเร็วของพวกเรานะคะ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินเพราะทำแล้วนะคะ ไม่มีช้อยนะคะ no choice พูดเลย ตำถั่วบุบได้ที่แล้วเราก็ใส่มะเขือเทศเลยนะคะ ทิ้งลงไปเลยค่ะแล้วก็บี้เอาค่ะขี้เกียจผ่า แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ Easy Cooking นะคะพูดเลย ไม่วุ่นวายไม่เรื่องมากไม่เรื่องเยอะค่ะ เพราะกุ๊กไก่เป็นคนไม่เยอะนะคะ ใส่น้ำตาลจ้ะ นิดหน่อยเพราะน้ำปลาร้าเราหวานอยู่แล้ว น้ำปลาร้ากุ๊กไก่จะมิกซ์กันนะคะระหว่างหวานกับไม่หวาน แล้วก็ใส่เลมอนลงไปเลยนะคะ ลามนั่นแหละค่ะ ขาดเหลืออะไรบ้างอ่ะ เหมือนจะขาดอ๋อก็ลืมไปได้ยังไงแป้งนัวจ้าแป้งนัว8กระสอบเหมือนเดิมนะจ๊ะ เราก็บี้น้ำตาลให้มันแตก คนที่ทอดปลาไม่ไหม้คือคนที่ทำอาหารไม่เป็นนะจ๊ะพูดเลย สำหรับคนที่ทอดปลาไม่เป็นนั่นคือ professional ในการคุกนะคะ ไม่ต้องชิมแซ่บแล้วนะจ๊ะดมสากก็รู้เลยว่าอร่อยเห็นไหมได้กลิ่นสากก็รู้เลยจ้ะ พูดเลย แล้วเราก็ใส่กุ้งสดนะคะกุ้งนี่ก็ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ไม่มีโซดาก็ล้างเกลือได้นะคะใช้เกลือล้างหรือว่าแช่เกลือแช่น้ำเกลือไว้ก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยโรงเรียนจีนจ้ะ มีการหักขากล้อง แป๊บหนึ่งโอ๊ยตำไม่หมดจ้ะ เอาไว้กินกลับก็แล้วกัน เดี๋ยวปิ้นปลาก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เรากลับทีเดียวสุกเลยนะคะไม่ต้องกลับบ่อย เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆจ้า เห็นไหมคะไหม้กำลังได้ที่ เป็นยังไงคะสีสันเดี๋ยวรอปลาสุกสักครู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างถ้วยล้างจานแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา ล้างจานเสร็จแล้วค่ะบังเอิญว่าเครื่องล้างจานที่บ้านเสียแล้วค่ะเลยต้องล้างมือ ไม่มีใครถามหรอกค่ะอยากบอกนะคะมีปัญหาไหมคะ เห็นไหมน่ากินไหมปลาไหม้กำลังได้ที่ค่ะ โอเคนะคะหญิงไก่ไปแล้วนะคะทุกๆคน <laughs> หญิงไก่รักทุกคนนะคะ Love you all นะจ๊ะ See you next video นะจ๊ะ Bye bye.